กลับมาต่อตอนที่ สี่สิบ นะครับ หลังจากที่เราได้สร้างทุกอย่างเกือบหมดแล้วนะครับแหม บ้านของเราก็ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จริงๆก็เป็นไม่ใช่ไม่เชิงบ้านนะครับ เป็นโฮมออฟฟิศได้ด้วยนะครับเนาะจริงๆตั้งใจเป็นออฟฟิศนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหรอก เพราะว่าจะเป็นนี่ครับห้องทำงานนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำชายหญิงด้วยอยู่ตรงนี้ โอเค จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมันมีอีกคำสั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้สอนเลย แล้วก็ผมเก็บไว้ตอนสุดท้ายนะ เป็นเครื่องมือตัวใหม่ของเราเรียกว่า Special Steel Special Steel นะครับ เป็นชุดเครื่องมือในนะครับ ในคำสั่งหลักนะที่เรียกว่า คิว อาร์ ซี นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปที่ Info Tool ก่อนนะ ผมไปที่ Tag Tool นะ แล้วผมก็ปิด ไม้แบบก่อน นะครับ ตรงนี้ปิดตานะ พิมพ์ก็แบบเข้าไปแล้วก็ปิด เอาละครับ บริเวณนี้ผมอยากจะเทพื้นออกมานะครับ ออกมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นพื้น จี เอส นะ อยากจะทำนะครับ ออกมาง่ายๆก็ estimate นะ เป็นพื้น จี เอส นะครับ ก็ อยากจะเขียนด้วยคำสั่ง เหล็กพื้นฐานทำยังไง อ่า นะครับ ดังนั้นเองเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลอง ขึ้นนะครับ ด้วย Special Steel ดูนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เหล็กของเราบางทีมันไม่รองรับอ่ะ คิว อาร์ ซี พื้นนะครับ มันจะเทียบทำทีละแผ่นไง แต่ถ้าต้องการทำแบบเป็นแผ่นแบบรูปทรงแปลกๆแบบนี้ จะต้องใช้คำสั่ง Special Steel ครับ ทำยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ เริ่มต้นนะ เราต้องสเก็ตนะครับ พื้น จี เอส ก่อนนะ ground slab นะครับ วางบนดินนะครับ อ่าไปเลยครับ ผมขอนะครับ ขึ้นมา สอง เมตรนะครับ นี่ แล้วลากยาวมาตรงนี้นะครับ ล็อกแกนครับ ซ้ายเขียว ขวาแดงนะครับ ล็อกแกน แล้วก็ลากมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ลากมาตรงนี้ ลากมาตรงนี้ ลากมาตรงนี้ แล้วก็ชนกันครับ เมื่อชนแล้วจะเกิดเฟสนะ แล้วก็พุทพูขึ้นมาครับ จุดหนึ่งนะ หนา สิบ เซน แล้วก็ make group ครับ อ่า โอเค จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการนะปรับด้วยทรายนะครับ ปรับด้วยทรายก็เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ โอเค ลบ ตรงนี้ออกไปก่อน เราก็จะเหลือพื้นตรงนี้เป็นพื้น จี เอส นะครับ แน่นอนครับ พื้น จี เอส ตรงนี้นะครับสำคัญคือเราต้องมาย้าย layer ให้เขานะ ไปอยู่ใน layer ของตัวคอนกรีตโครงสร้าง นะครับ ถ้าเราเขียนในคำสั่ง manual เนี่ย เราต้องย้ายตรงนี้ให้ไปอยู่ในคอนกรีตโครงสร้างนะครับ แล้วก็เป็นคอนกรีต คลิกไปที่ คอนกรีตโครงสร้างครับ นี่อ่ะปิดตา เรียบร้อยละอันนี้ย้ายไปอยู่ layer คอนกรีตโครงสร้างแล้วไม่งั้นเดี๋ยวนะครับแล้วก็ อ่ะเรามาเรียนรู้คำสั่งสร้างเหล็กแบบ Special ครับ คำสั่งสร้างเหล็กแบบ Special ในรุ่นที่ห้านะครับหนึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาทำดูครับ ผมลากเส้นนะครับหนึ่งเมตรนะ แล้วผมก็ลากเส้นเพิ่มนะครับ คูณไปอีก หกเส้น อ่ะโอเค เอาละครับผมต้องการจะแปลงให้มันเป็นเหล็ก ทำยังไงมีแค่เส้นนะครับห้ามไม่กรุ๊ปนะครับ วิธีการคือให้เรากดไปที่คำสั่งครับที่เรียกว่า คิว อาร์ ซี จากนั้นนะครับที่ คิว อาร์ ซี เนี่ยจะมีคำสั่งอันนึงครับเรียกว่า Special Steel Special Steel นะครับจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราทำเซตค่าทุกอย่างของ คิว อาร์ ซี ให้เหมือนกับเครื่องมือการทำงานเหล็กทั่วไปครับก็คือหนึ่งก็คือจะต้องเซฟไฟล์ก่อน หลายคนนะครับนักเรียนในห้องเรียนนะบอกว่า Special Steel ทำไม่ได้นะลืมเซฟไฟล์นะครับหลายคนนี่ลืมเซฟไฟล์คือเครื่องมือมันเราง่ายแล้วเร็วไงลืมเซฟไฟล์เซฟไฟล์ก่อนครับจากนั้นมากำหนดค่าตรงนี้ครับ ก่อนนะครับไม่งั้นโปรแกรมจะไม่รู้ครับกดตรงนี้ แม้ไม่เซตอะไรเลยก็ต้องเซฟครับเก็บไว้หนึ่งครั้ง เข้าใจไหมครับถ้าใครเปิดไฟล์ใหม่มาเลยนะต้องมีนะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าต้องการกำหนดค่าทางวิศวกรรมครับก็ปรับค่าเองนะครับตรงนี้ โอเคแต่เราไม่ปรับนะเอาค่า default ครับ เมื่อเราทำสองประการนี้แล้วครับกดคำสั่งครับ Special Steel จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกไปที่คำสั่งครับ สร้างเหล็กครับ เลือกเหล็ก อาร์ บี หก ครับ เอาละ hook yes หรือ no เวอร์ชันนี้ไม่สำคัญแล้วครับเราปรับใหม่ตอนนี้คือ ยู ไอ เนี่ยผมยังไม่ลบนะเพราะเดี๋ยวเวอร์ชันรุ่นสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับ ยู ไอ ใหม่หมดเลยนะครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ไอคอนใหม่จะปรับใหม่หมดเลยนะจะกลายเป็นไอคอนแบบนานาชาตินะครับเป็นตัวโปรเต็มๆเลยทุกคนติดติดตามนะปลายปีนี้จะอัพเป็นเวอร์ชันนานาชาติแล้วไอคอนทั้งหมดนะครับจะโดนเปลี่ยนหมดเลย นะครับแล้วก็ ตัวเครื่องมือก็จะโดนปรับเยอะเลยนะครับเพื่อจะเป็นเวอร์ชันนานาชาติแล้วนักเรียนทุกคนก็ได้ฟรีครับนะได้ฟรีแต่คนอื่นๆเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะต้องจ่ายครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญต่อปีนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ โอเค นะเราเลือก อาร์ บี หก ครับแล้วก็โอเค คลิก เห็นครับขึ้นมาเลยครับทันที ต่อไป อาร์ บี เก้า ครับ คลิก ดี บี สิบสอง ครับ คลิก ดี บี สิบหก ครับ คลิก คลิก ดี บี ยี่สิบ ครับ คลิก ดี บี ยี่สิบห้า คลิก คลิก โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ในเวอร์ชันเดิมเรามีปัญหานิดหนึ่งนะเรื่อง hook เพราะเราไม่รู้ทิศทางของ hook ทำยังไงครับกำหนดไม่ได้ครับ เวอร์ชันนี้ครับ เราจึงทำแบบนี้ครับทุกคน โอ้โห เอาแล้วมาดูการตำแหน่ง hook ครับ ให้เราลากเส้นนะครับ ออกไปห้ามเกินห้าเซน ถ้าเส้นที่เราลากออกไปครับ ไม่เกินห้าเซน โปรแกรมจะมองตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของการงอขอหรือ hook ครับ โอเค ผมลากเส้นไม่เกินห้าเซนนะ x หก นะครับ แล้วก็บางจุดเนี่ยผมจะยืดออกไปครับให้มันเกิน เราตัวอย่างถ้ามันเกินจะเป็นยังไง เอาละครับ ถ้าไม่เกินใช่ไหมครับ ผมเลือกเป็น อาร์ บี หก hook เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องกดครับ no ก็ตามกด no ปุ๊บมันงอให้เลยครับ อาร์ บี เก้า auto ครับ ดี บี สิบสอง โอ้โหครับ ดี บี สิบหก ดี บี ยี่สิบ ดี บี ยี่สิบห้า แล้วตัวนี้ครับ ดูนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราเกินเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะปรับให้เราเป็นปกติครับ และนี่คือเทคนิคง่ายๆครับ ในการทำงานนะครับ นะ แล้วชิ้นงานทั้งหมดจะอยู่ใน layer ที่ sync อันเดียวกับ คิว อาร์ ซี ครับ นั้นความหมายคือมันสามารถถอดปริมาณวัสดุได้หมดเลยครับ เอาละสรุปนะครับ ถ้าต้องการเขียนเหล็กด้วย Special Steel ครับ เพียงแค่ลากเส้นครับ อย่างบันไดครับ โอเคนะครับ เอาละ ก็แค่กดครับ อาร์ บี เก้า ต้องการ hook ใช่ไหมครับ แล้วก็สมมตินะต้องการ hook นะครับ แล้วก็ดึงลงมาแนวดิ่งครับ น้อยกว่าห้าเซนเรียบร้อยเสร็จ ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นครับ น้อยกว่าห้าเซน ดูให้ดีนะครับ ตรงน้อยกว่าห้าเซนนะ แกนน้ำเงินนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วกดโอเคครับ แล้วก็คลิก มันก็จะงอขอให้เราแบบนี้ครับ นี่คือการง่ายๆครับ แต่จำให้ดีนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้ครับ มันจะทำงานได้ต่อเมื่อครับ เวลาเราลากเส้นครับ ต้องยาวต่อเนื่องนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับ อย่างเงี้ย ได้ครับ สบายๆ แต่ถ้าเราลากเส้นครับ ตรงแล้วหยุด ตรงแล้วหยุด ตรงแล้วหยุดแบบนี้ครับ มันจะไม่ไม่ทำงานนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาเราเช็คบั๊กนะครับ หรือมีปัญหาเนี่ย ให้เราไปที่คำสั่งครับ extension developer extension นักพัฒนา developer Ruby console และคลิกครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้น error เพราะว่ามันทำผิดครับ เพราะมีเส้นแตกตรงนี้ครับดังนั้นวิธีการทำงานคือเวลาเราจะนะครับมีเส้นอยู่อย่างเงี้ย แล้วต้องการจะเพิ่มเส้นให้ยาวขึ้น ห้ามต่อเส้นนะ ให้เราออกฝั่ง move m ดึงขึ้นแบบนี้ครับ เข้าใจไหมครับทุกคน ดูตัวอย่างนะ ถ้าผมมีสองเส้นนะครับ แล้วผมต้องการจะทำงานนะครับ ผมต้องการอันนี้ต่อเส้นนะ ต่อไปแบบนี้ แต่คราวนี้ผมดึงอย่างนี้เอาครับ M move แล้วก็ใช้คำสั่ง special ครับ คลิกไม่ออก อันนี้คลิกออก จำให้ดีนะครับ นี่คือเหตุผลนะที่ระวังให้ดีนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย Special Steel ครับทำทุกอย่างได้หมดเลย เอาละครับ เรามาลองเล่นกันเลยครับตรงนี้ ตอนนี้ครับเราจะมาทำนะครับพื้นนะครับ Special Steel นะอ่ะทำยังไงครับ เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ เพื่อง่ายต่อการทำงานครับ ผมจะดึงออกมานะครับ สักสี่เมตร ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะวางเหล็กนะครับนะ ก็ระยะ covering สามเซน เราก็ดึงขึ้นมาครับสามเซนนะครับ แล้วก็ center ของเหล็กก็คือเหล็ก อาร์ บี เก้า ครับ สี่จุดห้า มิลก็ offset มา สี่ ห้า สี่ห้า มิลลิเมตร อันนี้ก็ สี่จุดห้า มิลลิเมตร นะอันนี้ก็คือตัวที่เราจะใช้เป็นตัวนะครับทำงานนะครับ ระยะ จริงๆก็ไม่ต้องเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ก็ได้ เพราะคิด boq ถูกไหมนะครับ สามเซน แล้วก็ สี่จุดห้า มิลลิเมตร ครับ เรียบร้อยละ ได้ละ จากนั้นเราก็สเก็ตครับ ไอ้ตัวนี้ก็ดึงขึ้นไปครับ นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงสามเซนนะ อ่า โอเค แล้วก็ เออ ห้าเซน ห้าเซน ห้ามเกินห้าเซนครับ ก็ดึงตรงมา ก็ดึงขึ้นครับ โอเค เมื่อได้แล้วครับ เราก็เลือก อาร์ บี เก้า ครับ คลิก เราก็ได้เหล็ก อาร์ บี เก้า มาที่ระยะ covering เป๊ะพอดีครับ นะ ซึ่งตอนนี้จะเห็นนะว่า นะ ด้านบนนี้ covering อาจจะไม่ถึง คือมัน มัน มันพูดยากนะเรื่องพวกนี้นะครับนะ ก็ไปเช็คดูแล้วกันนะ ก็ไปบีบรัศมีของมันแล้วกัน ตรง ตรงหน้า หน้านี้ครับ ถ้าเราอยากจะบีบให้มันเล็กลงนะ ก็ได้ครับเนี่ย รัศมีตรงนี้ให้น้อยลง ก็ปรับได้ ปรับตรง general นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ รัศมีงอเนี่ย นี่มันห้าไง นะครับ ถ้าต้องการให้มันน้อยลงก็ปรับนะครับ อ่ะ ลองดูได้ไหมลองปรับไหมอันดู ลองปรับให้เหลือ สองจุดห้า แล้วนี่ก็เหลือสามนะ ปลาย ปลายยืดตรงนี้นะ ปลายยืดที่ปรับให้ให้มันน้อยหน่อย ปลายยืดก็คือยื่นงอ งอฉากใช่ไหมครับ ยื่นงอฉาก งอครึ่งวงกลม เนี่ย ยื่นเท่าไหร่ อ่ะ ยื่นแค่สองพอ นะครับ อ่ะ ลองเซฟ แล้วผมลอง undo นะโอเค เซฟนะ แล้วลองสร้างใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะงอแบบนี้ เข้าใจไหมครับ มันก็ก็จะน้อยลงแบบนี้ โอเคไหมครับ อ่ะ เคลียร์เนาะ โอเคนะครับ อ่า เราไม่เอานะ เราก็ปรับไปเป็น อันนี้ก็เป็น ห้า อันนี้ก็เป็นสี่ เซฟ ก็ undo โอเค ต่อไปครับ มันมีเทคนิคดูนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่ผมชอบมากๆเลยครับ เครื่องมือของเราก็คืออย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะ Copy ต่อเนื่องครับ จนถึงฝั่งโน้นได้ โดยกำหนดระยะ covering ให้ด้วยครับ คือความยากมันคือเราต้องมาเฉลี่ยถูกไหม สมมติในแบบแล้ว at ยี่สิบ เซนครับ แล้ว covering สาม เซน ดูวิธีการนะ ดูวิธีนะครับ คือเราต้องเอาเหล็กเนี่ยห่างกันทุกๆ ยี่สิบ เซนไปเรื่อยๆ แล้ว covering หัวท้ายเนี่ย ระยะคุ้มครองอีกสามเซน ทำยังไงครับ ดูนะ กดคลิก จากนั้นออกคำสั่งครับ ตรงนี้ครับ เรียกว่า steel spacing แล้วกด spacing เท่ากับ ยี่สิบ เซน ศูนย์จุดสอง ครับ covering เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ครับ average ไหม yes ครับ ให้เฉลี่ยเกลี่ยครับ กดโอเค เลือกเหล็กก่อนนะ เลือกเหล็กก่อนนะ กดโอเค แล้วคลิกที่ขอบตรงนี้ครับ มันจะวางให้เราทันทีครับ อย่างง่ายดาย แล้วระยะ covering เนี่ย มันก็จะตรงตามแบบที่เรากำหนดไว้เลยครับ นี่ครับ สาม เซนครับ แล้วด้านนี้ก็ สาม เซนด้วย เป๊ะนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาคือตรงนี้ครับ เหล็กฝั่งนี้ครับมันเกินครับ เทคนิคง่ายมากครับ easy and fun ครับ เราก็มาทำนะครับ ระยะ covering ใหม่ อันนี้คือ สาม เซน และตรงนี้ครับก็คือ สี่จุดห้า มิล โอเคครับ แล้วเนี่ย เส้นนี้คือเส้นที่มันต้องมาตัดใช่ไหมครับ วิธีการก็คือใช้คำสั่งครับ ไปที่ building tool ครับ building tool นะครับ SketchUp building tool อยู่ตรงไหน building tool อยู่ตรงนี้ครับ Building Tool นะครับ อยู่ในคู่มือไปดูนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ นี่ครับ กดตรงนี้ก็ได้ นี่ กดจึ๊บ แล้วก็ครอบครับ อ่า จากนั้นเมื่อครอบแล้วนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้นะ แล้วครอบนะครับ ให้เรามาจับที่ปลายตรงนี้ครับ มุมสุด เลื่อนไปตามแกนแดงครับ ชิปค้างไว้ แล้วเรามาล็อกกับตรงนี้ครับ จุดนี้ครับ คลิก มันก็จะปรับให้เราทันทีครับ กลายเป็นเหล็กอย่างนี้เลยครับ โอ้โห แม่ ใครไม่ใช้นี่มีงอนนะ เครื่องมือตัวนี้ <laughs> easy and fun นะครับ และนี่ spacing จบเลยครับเนี่ย นะครับ อ่ะ มาต่อกันไหม ตายละ เส้นไกด์หายไปแล้ว แหม ทำไมไม่ทำเก็บไว้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่อีกรอบก็ได้ สามเซนครับ คือถ้าใครอยากจะทำเร็วก็อาจจะเป็นนะครับ เอ่อ ใช้ offset ก็ได้นะครับ ก็ ก็ได้เหมือนกัน ก็ถือการทบทวนแล้วกันครับ อันนี้ อันนี้นะ สี่จุดห้า มิลนะครับ สามเซนแล้วก็ สี่จุดห้า มิลครับ เอามา สาม ซี เอ็ม แล้วก็ สี่จุดห้า มิลลิเมตร ครับ ลากเส้นมาเลย ขึ้นไปห้ามเกิน ลากเส้นห้ามเกินนะครับ โอเค อันนี้ก็ลากยาวมา โอเค Special Steel อาร์ บี เก้า กดโอเค นะครับ เรียบร้อยละ จากนั้นเราก็ใช้ระยะเหมือนเดิมครับ กด กดเหล็กก่อน จากนั้นออกคำสั่งครับ spacing ยี่สิบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดศูนย์สาม โอเค คลิกที่ขอบครับ มันก็จะทำให้เราแบบนี้เลยครับทันที อ่า อันนี้ก็ลบทิ้งไปครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ครับ เราก็อาจต้องมีการปรับเลื่อนเองนะครับ อันนี้ผมไม่เลื่อนละ อันนี้ก็คือทำประมาณนี้พอ อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ต้องมาเซตค่าให้มันครับ T นะครับ สามเซน อันนี้ ห้า สี่จุดห้า มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้ตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าใครใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ทำแบบนี้นะครับ building tool ครับ แล้วก็ set by area ครับ โอ้ ตัวนี้ คือถ้ามัน คือถ้ามันแบบเฉียดอย่างนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้ make group ซ้อน group นะ เพื่อให้มันแยกออกจากตัวอื่นครับ การ select จะง่ายขึ้น อันนี้คือเทคนิคนะครับ คือถ้ามัน คือถ้ามัน มันใกล้ตัวอื่นมากครับ เรา make group ซ้อน group แล้วก็เข้ามาข้างใน group เนี้ยจะง่ายขึ้นนะครับอ่ะไปดู zero to hero นะ shift ค้างไว้ แล้วก็ hide rest of model ช่วยครับ แล้วคลิกคลิกตรงนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จ เราก็จะได้นะครับ เรียบร้อยแล้วพื้น นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จ ไอ้เส้นนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วครับ เส้นนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เส้นนี้อาจจะเกินไปนะ เราเองอาจต้องปรับปรับเองครับ เส้นนี้อาจจะเกินมานิดนึง ไม่ควรมี อ่ะ ถ้าไม่มีก็ปรับเองครับ เส้นนี้ไม่ควรมี นี่ครับ เส้นนี้ไม่ควรมี ถ้าไม่ควรมีเราก็หดเองครับ วิธีการหดก็คือเราก็ใช้คำสั่ง stretch by area ครับ แล้วก็คลิกขวานะ change mode คือคลิกขวา change mode เป็นแบบ polyline ครับ คลิกขวาก่อนแล้วก็กด change mode มันก็จะแบบนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ close มันจะเริ่มแค่มุมนี้มุมเดียว แล้วก็เลื่อนครับ จับมุมนี้ ชิปค้างไว้ แล้วก็ลากไปชนที่มุมนี้ อ่ะ เสร็จครับแบบนี้ โอเคครับ ได้ละอ่ะ ผมก็จะ make group ไว้ด้วยกันนะครับ แล้วตั้งชื่อว่า จี เอส คลิกขวาแล้วตั้งชื่อว่า จี เอส อันนี้คือ basic นะ ผมไม่สอนอะไรมากนะครับ จี เอส อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็ดึงกลับไปครับ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเติมหน่อย ทรายหยาบนะครับ ทรายหยาบชุ่มน้ำนะครับ ใส่สัก สิบเซน ปรับพื้น ปรับพื้นนะครับ จุดหนึ่ง make group นะครับ โอเค แล้วก็ย้าย layer เขาครับ ไปอยู่ทรายหยาบครับ ตรงนี้ เปิด layer ถูกไหมครับ ทราย นี่ เครื่องมืออาจารย์ป้อมนี่ทำให้นี่บอกเลยว่าชีวิตดีๆนะครับ ถ้าใครเป็นสายทำงานนะครับ นี่เห็นว่า อ่า น่าเป็นแสนนะ S A เอ๊ะ เอ๊ะ มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยว ซี วี ไซหยาบ โอเค ลืมลืมลืม ซี วี ไซหยาบ โอเค ปิดตาดิ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จละ อ่ะ เลื่อนไปสี่เมตรครับ สองเมตร สองเมตร สี่เมตร อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ต่อไปยังเหลืออะไร เหลือไม้แบบครับ เดี๋ยวพลาดนะ อ่ะ ไม้แบบมาครับ ดึง ดึงมันเป็นตุ๊กตาก่อน นะ แล้วก็เดี๋ยวเอา เอาสีไม้แบบทาหน่อยไหม เดี๋ยวจะงงนะ ไม่เหมือนไม้แบบ B bucket แล้วก็ in model อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะงงไง ไม่เหมือนไม้แบบนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็มีไม้แบบ บางอย่างที่ทำได้พื้นฐานได้ก็ทำนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ย้ายตรงนี้ครับ ไปอยู่ในไม้แบบ ก็ใช้ตัวนี้ครับ พิมพ์ก็แบบ info to layer two กดครับ คลิก มันก็จะหายไป แล้วตอนนี้ผมก็เปิดตาทั้งหมดครับ อ่า ไม้แบบมันก็จะเปิดมา และนี่แหละครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เราไปเช็คดูดิว่าไอ้ special steel นี่ของเราเนี่ย มัน มันเป็นเหล็กได้ไหมนะครับ เราเช็คได้เลยนะ ไปเช็คที่ QuickBOQ กดที่ QuickBOQ นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตโอเค จากนั้นนะครับ ผมจะเลือกแค่ส่วนนี้ ดูนะ แล้วกดคำสั่งนะครับ ดูแค่บางส่วน คลิกดูแค่เลือกไว้เท่านั้นครับโอเค นะครับ แล้วก็กด เรามาดูครับ อาร์ บี เก้า เห็นไหมครับ อาร์ บี เก้า มันก็จะแสดงผลในส่วนที่เป็นตัวนี้เท่านั้นเอง ตอนนี้เหล็ก อาร์ บี เก้า ก็ได้หมดละ นี่แหละครับ คือหลักการนะ เห็นไหมครับ easy and fun นะ